น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามข่าวสารนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยครับเรา มาแสดงความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในภาคใต้นะครับที่ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นถึงความลำบากนะครับการเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหนัก หลายรอบหลายพื้นที่ซึ่งยังถูกตัดขาดศูนย์อพยพบางแห่งยังไม่พร้อมตามที่ควรจะเป็นนะครับทั้งเรื่องอาหารน้ำดื่มการดูแลผู้สูงอายุเด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงในขณะที่การสั่งการจากส่วนกลางเนี่ยก็ยังมีความล่าช้าไม่ทันกับสถานการณ์จริงนะครับ ผมต้องเรียนว่าในเบื้องต้นนะครับพรรคเพื่อไทยให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในการทำภารกิจนี้นะครับอยากจะให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับให้กำลังใจกันและกันนะครับพรรคเพื่อไทยครับในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเป็นสถาบันและก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยวันนี้เราได้ทำการประสานงานนะครับกับสมาคมประมงจังหวัดสงขลาและสมาชิกพรรคในหลายๆจังหวัดเพื่อระดมจัดเตรียม เรื่องของเรือหางยาวนะครับเป็นจำนวน100ลำครับแล้วก็เจ็ตสกีอีก10ลำนะครับสำหรับภารกิจลำเลียงสิ่งของจำเป็นและช่วยเหลืออพยพประชาชนจากศูนย์ไปยังศูนย์อพยพที่รัฐจัดให้เนี่ยโดยปลอดภัยโดยเร็วนะครับ นอกจากนี้ครับพรรคได้เตรียมอาหารสดวันละ 1,000 กล่องนะครับและกำลังรวบรวมในเรื่องของอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพอื่นๆเนี่ยไปมอบให้ด้วยนะครับเพื่อหวังว่าจะบรรเทาในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดนอกจากนั้นครับยังมีการส่งความช่วยเหลือจากสมาชิกพรรคในหลายๆจังหวัด นะครับไปยังจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยยกตัวอย่างเช่นครับกาญจนบุรีเนี่ยท่านสสในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นสสอัครนันท์นะครับได้ส่งเรือไปช่วยแล้ว20ลำนะครับจากทาง จังหวัดกาญจนบุรีไปยังภาคใต้นะครับ นอกจากนี้ครับเราจะมีการมอบหมายครับให้รองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้เนี่ยคือท่านก่อแก้วพิกุลทองนะครับแล้วก็คุณหมอศรียดาปาลิมาพันธ์นายทะเบียนพรรคนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์การประสานงานส่วนหน้าเพื่อบริหารจัดการความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนั้นครับยังมีการมอบหมายอีก2ท่านครับท่านรองหัวหน้าพรรคท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านไตรฤกษ์มือสันทัดครับ ซึ่งเป็นผู้สมัครในจังหวัดชุมพรของพวกเราเนี่ยให้ลงไปอยู่ในพื้นที่นะครับและช่วยเหลือแก้ไข ซึ่งถ้าย้อนภาพไปได้เนี่ยนะครับในสมัยของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารเนี่ยท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยครบ1เดือนนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาหน้างานได้อย่างลุล่วงก็หวังว่า ส่งบุคลากรที่มีประสบการณ์เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่เนี่ยจะช่วยในการประสานงานแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับส่วนเรื่องของการลงพื้นที่ครับทางพรรคก็คงจะดูความเหมาะสมเนื่องจากขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ยังมีความละเอียดอ่อนและเราอยากให้เน้นให้บุคลากรได้ในพื้นที่เนี่ยได้ใช้ ทรัพยากรในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ก่อนนะครับพรรคเพื่อไทยครับยืนยันว่าเราจะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดและขอให้เชื่อมั่นครับว่าเราจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนแม้แต่เพียงครอบครัวเดียวเราจะทำทุกอย่างที่เราทำได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนกลับสู่ความปลอดภัยและกลับสู่ชีวิตที่มีความปกติขึ้นในเร็ววันครับ เชิญท่านก่อแก้วครับ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องทางภาคใต้นะครับ ที่เจอ ประสบภัยที่หนักหนาสาหัสกว่าทุกปีนะครับ และเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยทั่วประเทศไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ คิดว่าจะเจอหนักหนาสาหัสแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ ไม่ง่ายในการจัดการแล้วก็ยากที่จะแก้ปัญหาได้โดยเร็วนะครับ เพราะทุกวันนี้ฝนยังตกอยู่ จากการเช็ค สภาพพื้นที่ ก่อนที่จะแถลงข่าวนะครับ จนถึงขณะนี้หลายพื้นที่แม้กระทั่งรถ10 ล้อก็ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ ตอนแรก ทางทีมงานวางแผนว่าจะสั่งของพวกของแห้งถุงยังชีพ จากจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ถุงยังชีพหรือของที่จำเป็นเนี่ย ในพื้นที่สงขลาพื้นเมืองสงขลาเองก็ขาดแคลนนะครับ ไม่สามารถจัดหาได้ แต่ปรากฏว่าการจราจร มันไม่สามารถทำได้นะครับแม้กระทั่งรถ10 ล้อก็ผ่านไป เข้าไปตัวเมืองหาดใหญ่ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคทำให้เราต้องหาทางออกอื่น ตอนนี้ กำลังหาช่องทางอยู่ว่าจะทำไงให้สามารถขน ความช่วยเหลือนี้ไปสู่พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ประสบปัญหาหนักที่สุดได้นะครับ นอกจากอาหารที่เราสั่งให้ จัดหารายวันวันละ 1,000 กล่องเนี่ย ถ้าเกิดไม่พอ ตอนนี้กำลังประสานหาคนที่จะทำอาหารเพิ่มเติมเพื่อ กรณีที่มีการร้องขอเพิ่มเติมนะครับ เพราะเราคิดว่าอย่างน้อยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามบ้านต่างๆ ต้องมีอาหารกินนะครับ ต้องมีอาหารกิน ต้องมีน้ำดื่ม นะ เพื่อยังชีพเบื้องต้นในระหว่างที่รอการอพยพออกมาสู่จุดที่ทางการเขาเตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่ง วันนี้พรรคเพื่อไทยได้เสริมเรือไป 100 ลำตามที่ท่านหัวหน้าได้ให้ข้อมูลไป ซึ่งเราคาดหวังว่าจะเป็น แรงแรงหนึ่งที่ช่วยเสริมทางราชการในการ นำผู้คนออกจากบ้านเรือน ให้ออกมาเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเสียงสะท้อนในช่วง 3-4 วันนี้ผู้คนจำนวนมาก ไม่สามารถออกจากบ้านได้ ไม่มีอาหารกินไม่มีน้ำดื่มนะครับ มีชีวิตที่ลำบากมากไฟก็ไม่มียุงก็เยอะนะครับ ดังนั้นความห่วงใยของพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกับคนไทยทั่วประเทศที่เราอยากเห็นพี่น้องคนไทย โดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ณเวลานี้ได้รับการดูแลอย่างเร็วที่สุดด่วนที่สุดนะครับ ดังนั้นคือเป็นสิ่งที่เราเบื้องต้นได้ทำไปนะครับ ในขณะเดียวกันที่จังหวัดตรังนะครับ ซึ่งมีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ทางจังหวัดตรัง ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ได้มีการเปิดโรงแรมโรสอินนะครับ ซึ่งมีความจุ 50 ห้องเนี่ยให้พี่น้องชาวตรังที่น้ำท่วมเนี่ยสามารถมาพักที่นี่ฟรี พร้อมอาหาร 3 มื้อนะครับ ถ้าใครไม่มาพักแต่ว่าถ้าขาดแคลนเครื่องดื่มน้ำดื่มเนี่ยก็มารับที่โรงแรมนี้ได้ตลอดเวลานะครับ นั้นจะบริการจนกว่าภาวะน้ำท่วมจะคลี่คลายไปนะครับ นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพยายามแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยอยู่นะครับ และเราจะพิจารณา ตามสถานการณ์นะจะเพิ่มความช่วยเหลือหรือจะผ่อนคลาย และปล่อยให้รัฐบาลทำงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าฝนยังตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ นั้นถ้ามีอะไรที่เป็นความคืบหน้าในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ ทางพรรคเพื่อไทยก็จะรายงานท่านสื่อมวลชนให้ทราบอีกทีครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่านคุณหมอศรียดาครับ
ค่ะก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน คือจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเรามีประสบการณ์นะคะในการที่ช่วยเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของอุทกภัย ตั้งแต่สมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็คือในปี 2554 แล้วก็สมัยของท่านนายกแพทองธารนะคะที่ผ่านมาแม้เหตุปัจจัยของน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนกันก็ตามแต่เราคิดว่าเราก็จะใช้ประสบการณ์นี้นะคะลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปดูในเรื่องของมวลน้ำว่าจะอยู่กับในพื้นที่นานแค่ไหนประเด็นสำคัญที่สุดคือเรือที่100 ลำที่เราจะลงไปเนี่ยก็คือเรื่องของช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนเพราะเราเชื่อว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่ตามบ้านเรือนชั้น2หรือหลังคาบ้านเนี่ยยังมีอีกจำนวนมากนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยสนับสนุนในการที่เอาเรือไปและในขณะเดียวกันก็สามารถลำเลียงเรื่องของอาหารน้ำดื่มนะคะและที่สำคัญเรื่องของศูนย์พักพิงเราทราบว่าศูนย์พักพิงน่าจะมีน้อยเกินไปจริงๆในสมัยท่านรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเราใช้ศูนย์พักพิงอย่างดอนเมืองเนี่ยเมื่อดอนเมืองท่วมเราใช้ ศูนย์พักพิงที่ชลบุรีนะคะก็คือขนคนไปซึ่งขณะนี้เราก็ต้องไปประเมินดูว่า บริเวณรอบๆของสงขลาเนี่ยมันมีบางส่วนที่อาจสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะก็จะได้นำมารวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อแนะนำรัฐบาลแล้วก็ที่สำคัญในประเด็น สุดท้ายเราก็คือเราคงไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทุกท่านนะคะแล้วก็คิดว่า ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากขณะนี้นะคะก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะขอบคุณค่ะ
มีถามไหมครับ ไม่มีเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ